สวัสดีครับพี่น้อง ช่องวิถีชีวิตแบบบ้านนอกของหน้าครับ มาอัปเดตบักอื้อครับบักอื้อ ได้ประมาณ20มื้อครับนี่หรือ3อาทิตย์นะครับ เนี่ยหลังจากนับจากมือปลูกนะครับนับจากมือกามันก็เป็นประมาณ27มื้อเนาะ เพราะว่ากาได้7มื้อผมก็มาปลูกเลยนะ กำลังลมเครือครับ เนี่ย กำลังลมเครือครับ นี่ครับ กะมายางเบิงครับมีเมี่ยงเตาทองอยู่แต่ว่าผมก็ฉีดยาไปแล้วล่ะเมื่อก่อนๆเนี่ยเดี๋ยวมื้ออื่นจะฉีดยาอีกไล่แมงเต่าทอง นี่ก็เอาขี้ไก่ กับปุ๋ยมาใส่นี่แหละครับใส่หล่องมันนี่แหละใส่น้ำนี่แหละครับในขุมมัน ใส่ปุ๋ยรอบนี้ใส่ปุ๋ยหมากน้ำครับ เพราะว่าจักหน่อยเพิ่นก็เป็นดอกแล้ว หรือฟักทอง ใหญ่ไว้อยู่ครับงามไว้อยู่ กำลังใน20มื้อ กำลังลมเครือก็งามอยู่ครับ ทดลองปลูกเบิ่ง ว่ากันปลูกแนวเดียวหลายเขายังเขาจะปลูกแต่กะหล่ำหลายมันก็หาราคามันบ่ดีนะครับเขาปลูกอื้อไปนำ ปลูกอื้อปลูกผักอื่นไปนำแหละครับหลายๆอย่าง บ่เน้นพืชเชิงเดียวนะครับ จังน้อยถ้าก็ จัดให้เครือไว้ทั้งผุนนะครับ ว่าหม้องนี้บ่ให้มีเด้บ่ให้มีเครือให้เครือเพิ่นออกไปทางข้าง ให้เครือเพิ่นออกไปพุ่นเบิด แม่นมันบ่งามก็ หรือมันบ่ได้ผลก็ถือว่า ผลบ่ได้ของมันก็คือเอาฝุ่นใส่กันหน้าครับ <laughs> เขามันงามปีหน้า <coughs> ฟักทอง เราก็จัดเครือไว้จังซี่ครับนี่เครือเพิ่นว่าจังซี่เราก็จัด ให้เพิ่นไปฝุ่น แต่ว่าก็ให้มันยาวให้เพิ่นยาวกว่านี้ก่อนเราค่อยเอาออกไปนะครับ หลายคนก็ถามว่าอัน ปลูกซ้ำนี่ก็ทายเนาะเพิ่นว่าบางคนเพิ่นว่าเนาะ ผมก็ทายไว้ถ้าเบิ่งเจ้าของนี่แหละครับ ว่าปีนั้น ปี66เฮาเฮ็ดหยังแหน่ปี67เฮาเฮ็ดหยังแหน่ปี65เฮาเฮ็ดหยังแหน่นะครับเฮาทายไว้ถ้าเบิ่งเฮาเองนี่ล่ะ มีหมู่มาเบิ่งนำก็ดีครับเด็กเป็นความรู้กัน กำลังงามครับ บรรยากาศหาหมองเลี้ยงอยู่สวน พูนเขียวๆเพิ่นกะหล่ำนะครับ กะหล่ำ 3,000 ต้นครับ กะหล่ำ กำลังงามมื้อนี้ก็จะฉีดยาเพิ่น ฉีดไล่หนอนฉีดน้ำส้มควันไม้ครับ <coughs> ไล่แมงกะเบี้ย กับ ยาฆ่าหนอนล่ะทวีหาฉีดตอนมันวันฮอนี่แหละครับพอมันฮอแล้วเฮาฉีดน้ำส้มควันไม้คือดอกไล่ นี่ผู้จัดการมันก็มาเล่นนำ <laughs> มาแต่ไส นี่ครับ เอาไปเฮ็ดจั่งซี้ละปลูกหลังฤดูเกี่ยวข้าวเนาะ นี่ก็จริงๆอายุเพิ่นก็เกือบ3 เดือน3 เดือนนะครับได้เก็บ3 เดือนแล้วเราก็ต่อไปเราก็ไถนาหุด ก็ประมาณเดือนกุมภามีนาเราก็ไถนาหุดแล้ว พอดีเราเก็บบักอื้อออกเบิด ปลูกทดลองเบิ่งครับถ้ามันดีผมสิเฮ็ดหลายกว่านี้อยู่ปีหน้า ว่าสิลองเฮ็ดหน้าฝนนำ เขาว่ามันเฮ็ดหน้าฝนไอ้มาเก็บตอนช่วงเกี่ยวข้าวมันจะมีราคาเขาว่า ปลูกเขาปลูกก่อนก็เบิ่งอาจารย์เพิ่นใน YouTube หลายๆคนนะครับ ช่องเสียตะวันเนี่ยผมก็เบิ่งติดตามเพิ่นอยู่วิธีการดูแลรักษายาฉีดที่ผมก็ได้จากเพิ่นละ พวกอะบาเบกตินพวกโซตัสพวกอิหยังนี่ครับไล่ แมงเต่าทองเนาะเพิ่นมาตอมใบเพิ่นที่แรกๆผมก็บ่ฮู้เลยบ่เคยปลูกเคยปลูกอยู่ครับแต่ว่าปลูกกินไอ้สี่ห้าขุมยามฝนเราปลูกกินเองอ่ะ นี่ครั้งแรกเลยที่ปลูกหลายๆก็บ่หลายดอกประมาณไร่หนึ่ง ป๋องหนึ่งนะครับ พันป๋องหนึ่ง ก็ป๋องหนึ่งก็กาได้ประมาณ10 ถาด 10 ถาดก็บ่เต็มมาได้หรอกครับตัวเกิดตัวบ่เนาะ ตัวเกิดรุ่นตัวเกิดก่อน มันก็บ่ได้ปลูกพร้อมกัน แต่มันก็อาจจะดีอยู่บ่จัก เกิดก่อนเกิดคนละเทื่อเพราะมันสมดอกง่าย อีหมอนนี่มัน อีหมอนเกิดรุ่นครับเอามาพบมาปลูกใหม่ มันตายนำมันละ เบี้ยมัน เป็นโรคนำครับเป็นไวรัสเพิ่นว่า ก็เบิ่งจากช่อง YouTube อ้ายชายเพิ่นหลายๆคนนะครับ เป็นครูบาอาจารย์ให้ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแนวใด เฮาก็มาปรับปรุงใส่ตามพื้นที่ของเฮา เพราะว่าพื้นที่ของเฮามันมีส่ำนี้เฮาก็เฮ็ดส่ำนี้นะครับ เฮ็ดตามพื้นที่ ห้องหนึงนี่ก็ประมาณ60กว่าต้นครับ60 65ต้นเฉลี่ย65ขุมบางขุมก็2บางขุมก็ต้นเดียว เนี่ยก็ยังสี่นี่เฮาจัดเครือมันออกไปข้างนอก เฮ็ดตามเพิ่น จัดเครือแต่ว่าผมก็สิบ่แต่งเครือดอกครับยามนี้ ผมบ่กล้าแต่งบ่ทันเป็น เอาปลูกเอาวิชาก่อนครับปีนี้ ปลูกเอาความรู้ ปลูกเอาความรู้ก่อนว่าเฮาสิรู้จักมันรู้จักใจมันบ่ เฮ็ดเอาเบิ่งก่อนลองเบิ่งก่อนเพราะว่าผมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วล่ะ เฮ็ดหยังผมสิบ่เฮ็ดหลายทีแรกปีแรก เฮ็ดส่ำผมเฮ็ดได้ ให้ผมรู้ใจมันก่อนจะค่อยเฮ็ดต่อเหมือนกะหล่ำปีแรกผมปลูกแค่1,000 ต้น ปีสองมาผมก็ปลูกประมาณไร่หนึ่ง ป่าผมก็ปลูก2 ไร่ครับ ก็ตามกำลังนำแน่นั่นแหละ ของเฮ็ดกับพ่อกับแม่กับผม3 คนเนาะ พอแล้วก็หดน้ำให้หดสวนให้ก็หดน้ำ ทอยกันครับ ธุรกิจครอบครัว เป็นนายตัวเอง ผมก็มีงานประจำเฮ็ดงานไปนำเนาะ งานประจำผมก็เข้ากะ12 ชั่วโมง เวลาว่างจากเข้ากะผมก็มาเฮ็ดสวน เป็นอาชีพเสริม ครับ นี่ งามนะครับบรรยากาศยามมื้อเช้าให้งามกว่านี้ครับแต่ว่าผมบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง ยามมื้อเช้ามันมาหดสวนแต่เดึกแห้งตี 5มาหดสวน นั่งเป็นอุ่มเลย ผลผลิตก็รอเบิ่งครับจะอัปเดตเบิ่งเลยครับบ่ให้ถ่ายเบิ่งดูดอกจัก10มื้อถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึง ถ่ายเบิ่งดูแล้วจะเบื่อ มันสิบ่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ เฮาจัก10มื้อเฮาก็ถ่ายเทื่อนึงเนาะ ถ่ายตลอดมันก็บ่เห็นการเปลี่ยนแปลง ของผักของผักอือ ผมสิให้เบิ่งผักบุ้ง15มื้อผมปลูกได้15 16มื้อครับ นี่ผักบุ้ง ตัวนี้ที่ส่งร้านเนื้อย่าง เป็นรายได้ประจำวัน รายได้เสริม กิโลละ100บ่เนี่ยครับ100ถุงละ100ปิดถุงละ100ถุง5 โล โล20 บาท นี่ครับ เป็นพืชที่กินง่ายเลยผมว่า ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเสียเดียวหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้ลกแล้วครับนี่ผักบุ้ง นี่อีกบ่โดนก็ได้ลกแล้วครับ นี่ ผักบุ้ง สวยๆ เป็นผมส่งร้านเนื้อย่างมีร้านเนื้อย่างอยู่ 2-3 ร้านอยู่แถวนี้ก็เลยส่งเพิ่น นี่กะหล่ำนี่ ก็ส่งกันครับแต่ว่าส่วนมากพ่อค้าใหญ่เพิ่นมาเอาดอก นี่ 3,000 ต้นนี่ คันได้บ่สู้หัวนี่มันยางขี้ดากอีได้อยู่มัน3 ตัน 5ถึง4 ตันครับนี่ ตามที่เคยปลูก กะหล่ำ3 ถึง 4 ตัน นี่นะครับ ก็จัก10 มื้อเนาะ หรืออาทิตย์หนึ่งล่ะสิอัปเดตให้เบิ่งมันก็เห็นการเปลี่ยนแปลง อัปเดตเบิ่งดูถ่ายเบิ่งดูมันก็บ่มีการเปลี่ยนแปลง ตัวนี้เป็นกะหล่ำดอกเลยครับนี่ ของสุดท้ายนี่จากนี้ไปนี่ สูดพุ่นกะหล่ำดอก มันเบี้ยบ่พอก็เลยกะหล่ำดอกมาใส่ นี่ครับ อีกสวนหนึ่งปลูกอยู่ทั้งพุ่นรุ่น3นี่รุ่น2รุ่นแรกเก็บขายสิเบิดแต่ผมของบ่ได้ถ่าย มันเปื่อยนะครับ มันพอปลูกพาฝนเนาะมันเปื่อย นี่ครับ วันนี้ก็ฉีดยา กะหล่ำ ก็มีเพิ่นถามมาอยู่ดอกว่า ใส่ยาหยังใส่ยาหยังเนาะฉีดกะหล่ำ ยาหนอนเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ ยาที่ผมสิใส่ก็มีนี่แหละครับ นี่ทวีหา อันนี้เป็น น้ำส้มควันไม้ จากไม้ยูคาเลยครับ น้ำส้มควันไม้ นี่ครับ ใส่น้ำส้มควันไม้ แล้วก็ นี่อะบาเมกตินตัวนี้ผมฉีด บักอื้อครับ ฉีดฟักทองอะบาเมกติน แล้วก็ มีไฮเคน ตัวนี้นอนกระหล่ำครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสารจับใบครับ ออนซ่อน สารจับใบเพราะเขาต้องใส่เด้ บ่ใส่บ่ได้เพราะว่าให้ยามันนี่ไอ้ซึมลงใบไอ้ลิง ให้ยามันซึมน้ำใบนะครับซึมน้ำใบโดยใบ มีทำนี้แล้วครับ ให้วิหาตัวนี้ก็2 ช้อนต่อถัง นี่ก็คือกันครับ ทวีหา ประมาณนี้แหละครับยาที่ผมใส่ ตัวนี้เป็นไรแม่งไร ไอ้ น้ำส้มควันไม้ครับ โอเคครับมันสีคำก่อนเนาะ ผมฉีดยาก่อน เครื่องกันนี้แล้วครับแบก <laughs> สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ให้น้ำเนคอมเมนต์มาถามไทยกันได้ครับ ช่องน้อยๆถ่ายไปเป็นเบิงเป็นความรู้ซื่อนะครับแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันครับสวัสดีครับ